ก็ยาโฮสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ ตอนนี้ <laughs> กลับมาอยู่กับน้องตาเหลืองที่คาดว่าคงเป็น part สุดท้ายแล้วแหละนะ ก็นะตอนนี้หลงอยู่กลับมาอยู่ที่หอคอยลับเพื่อมาเอากุญแจ กุญแจสู่ ประตูลับอีกทีนึงอะนะ ก็คือว่ากุญแจมันอยู่ข้างบนเนี้ยทุกคนข้างบนอยู่ข้างบนเนี่ยใกล้ๆรังนกนี่เลย เราต้องรอให้นก กระสากลับมาที่รังนะเพื่อที่กุญกุญแจจะได้ตกลงมา ซึ่งเงื่อนไขการรอก็คือ อ่าเขาบอกว่าให้รอจนขึ้นวันใหม่นะ ซึ่ง นี่ก็ขึ้นวันใหม่แล้วนะไหนนกว่า เฮ้ย ฮัลโหล ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าคลิป ของน้องเนี่ยอัดอัดไว้แบบนานมากแล้วนะ ตั้งจากตรงนี้ที่คุณดูอยู่นะ จนถึงช่วงสุดท้ายของคลิปอะไม่ใช่วันเดียวกันเลยนะทุกคน คือหลงอัดแบบ คนละวันเลยนะ อ๋อ นั่นไง นั่น นั่นไง นั่นนกใช่ไหม ทำไมอยู่ไกลยังวะ ด้วยความเร็ว <laughs> ด้วยความเร็วขนาดนี้เนี่ยนะ อืม นานแหละ นานโคตรเลย แล้วต้องรอมันบินแบบ ต้องรอมันบิน เออ ไปซ้ายสุดจอ ขวาสุดจอ จะเอาอีกสักกี่รอบดีฮึ
One eternity later.
มาแล้วนะ สิบนาทีแล้วนะ เอ้ย เออ มาแล้ว เฮ้ย กว่าจะมานั่นนาย แล้วยังไงต่อ ไหนกุญแจไม่เห็นร่วงเลย หรือว่าต้องลุกก่อน ป้าน้อง เอ้ย หล่นมาแล้ว หล่นมาแล้ว กุญแจหล่นมาแล้ว แล้วนกก็บินไป อะไรวะ เออ เอาไม่ว่าไปห้องลับกันดีกว่านะ เออ นั่นแหละ ไปห้องลับกันดีกว่า เอ่อ เงื่อนไขของการมาห้องลับ ประตูมันจะออกมาตอน เอ่อ ศูนย์นาฬิกาศูนย์นาทีนะ แล้วก็จะอยู่อีกประมาณ สามสิบ สามสิบนาที ก็ประตูนี้จะแรนดอมด้วยนะ ทุกคนต้องไปที่ ทุกคนต้องไปที่แผนที่ก่อนนะ เพื่อไปดูว่ามีจุดประตูอยู่ตรงไหนบ้าง ซึ่งหลงก็ไปดูมาแล้วนะ เดี๋ยวขึ้น insert ไว้ให้นะว่ามันมีตรงไหนบ้าง ซึ่งในแต่ละรอบมันจะสุ่มเกิดตามแต่ละที่แต่ละที่ที่ใดที่หนึ่งเท่านั้นนะ อะ อะ เดี๋ยวนะ อะ ชิ ชิบหายแล้ว ประตู เออ เออ ดอ เออ ประตูมันหายไปอีกแล้วอ่ะ ดูเหมือนว่าฉันจะออกไปจากตอนนี้ เออ ออกไปตอนนี้ไม่ได้อ่ะ น้องบอกว่าท้ายสุดฉันก็เจอคุกที่เล็กยิ่งกว่านี้ โอ้ย ตายแล้ว ฉันจะต้องติดอยู่ในนี้อย่างนั้นเหรอ ไม่นะ น้อง ก็แบบว่า ขึ้นวันใหม่แล้วนะ ทุกคน เราก็ต้องกลับ <laughs> เราต้องกลับมารอ นี่หลงลงทุนแบบนั่งรอกะจังหวะเลยนะ กะจังหวะแบบว่าเวลาศูนย์นาฬิกาศูนย์นาทีนี่มันจะมาเมื่อไหร่ นี่ไงประตูเปิดแล้ว ออกเลย ออกสิ อ้าว ทำไมออกไม่ได้อ่ะ อันนี้ไงออกได้แล้ว อ่า มันดู ประตูดูไม่คุ้นเลยอ่ะ มันอยู่ตรงนี้เหรอ ไม่อ่ะน้อง มันไม่ได้อยู่ตรงนี้ น้องเข้าจากอีกทางหนึ่งนะ ก็ <laughs> คือว่าหลงก็อยากจะสารภาพบาปแล้วแบบว่าเวลาอย่างที่ทุกคนเห็น มันเหลือศูนย์หมดแล้ว เขาไม่ได้ตั้งใจลืมนะน้องแต่เหลือ เลยวันเกิดน้องไปด้วยเลยทีนี้ แย่เลย <sighs> คือหลง หลงลืม หลงก็ปล่อยทิ้งไว้จนเวลาเหลือศูนย์ซะแล้ว ไม่นะ เออ งั้นก็คงจะต้องไปยังตอนจบแล้วสินะเนี่ย โอเค เราเดินทางไปยังตอนจบกันเลยดีกว่า <laughs> ถึงเวลาปิดซีรีส์เกมนี้กันแล้วนะ ถึงจะน่าเศร้าหน่อยๆก็ตามทีอะนะ ลาก่อนนะบ้านแสนสุข เราเดินทางไปที่บ่อน้ำกันก่อนนะ เอ่อ ลองไปรอที่บ่อน้ำกัน ไหนไหนไหนบ่อน้ำ เฮ้อ เดี๋ยวนะ ฮะ ศพใครอะ อย่าบอกนะว่าศพ ศพลุง ที่มาตักน้ำ อย่างงี้ แล้วใครจะมารับน้องอะ ลุงตื่นขึ้นมาคุยกันก่อน <laughs> ลุงตื่นขึ้นมาคุยกันก่อน มารับน้องขึ้นไปก่อน ว้า เรา จบสิ้นแล้วฮะ <laughs> เรา ไม่สามารถพาน้องออกไปได้ เพราะว่าลุงได้จากโลกนี้ไปแล้ว <laughs> เราขอโทษน้องตาเหลือง เราไม่น่าลืมเลยอะ <laughs> ทางเดียวตอนนี้ก็คือปลุก ราชาขึ้นมานะ ราชาครับ น้องมาปลุกแล้วครับ การรอสิ้นสุดลงแล้ว ปลุกราชา ตื่นยัง เป็นคัตซีนเหรอ อืม ตื่นยังเนี่ย เอ้ยเอ้ย เริ่ม เริ่มมีรอยร้าว เริ่มร้าวแล้ว หลงไม่รู้ว่าราชาตอนนี้จริงๆแล้วเป็นใคร เป็น ฝั่งดีหรือฝั่งไม่ดี คือ อืม มันก็บอกยากเหมือนกันนะว่าฝั่งไหนถูกฝั่งไหนผิดเนี่ย เพราะจริงๆแล้ว คำว่าถูกกับผิดเนี่ยมันขึ้นอยู่กับคนคนนั้นเลยนะ จะอธิบายยังไงดีอ่ะ ก็แบบว่า อย่างเรา ทำสิ่งหนึ่ง ที่เราคิดว่ามันถูกแล้ว แต่สำหรับคนอื่นมันอาจจะเป็นเรื่องที่ผิดก็ได้อ่ะ เออ เพราะฉะนั้น คำนิยามของคำว่าถูกผิดเนี่ยมันขึ้นอยู่กับบุคคลเลยนะ มันให้ใครมาตัดสินแค่คนคนหนึ่งไม่ได้ อ่ะ ทำถล่มมาแล้ว ราชายิ้มมาแล้ว ไงต่ออ่ะ เกิดอะไรขึ้น จอดำ ไม่ตื้อเลย ฮัลโหล อ้าว แค่นี้เลยเหรอ อ่า มีตัวหนังสือขึ้นมา โอ้ เจ้าเงา เจ้าเงาผู้เปลี่ยนศรัทธาของฉัน เธอได้ปลุกฉันขึ้นมาแล้ว และฉันก็ รักษาสัญญาที่ให้ไว้ ฉันจะสร้างโลกซึ่งปราศจากการรอคอย โดยการทำลายทุกอย่าง ฮะ ทำลายทุกอย่างเหรอ เฮ้ย ทุกชีวิตนั้น ได้พังทลายลง แต่เราไม่ต้องการมันอีกต่อไปแล้ว ต่อจากนี้ไปเราจะเป็นผู้ปกครองอาณาจักร อันเป็นนิรันดร์นี้ ฮะ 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 หมายความว่า หมายความว่า เราจะต้องอยู่กับความว่างเปล่านี้ ไปตลอดกาลอย่างนั้นเหรอ นั่นมันไม่ดีเลยนะ นั่นมันแย่มากเลยนะ อาณาจักรที่เป็นนิรันดร์ ไม่มีซึ่งการรอคอย เพราะว่าไม่มีอะไรต้องรอ ไม่รู้จะรออะไร ท้องฟ้า ผืนน้ำ ดวงตะวันอะไรก็ไม่มีอีกต่อไปแล้ว เพราะถูกทำลายไปหมดแล้ว การรอคอยได้สิ้นสุดลงแล้ว เป็นตอนจบที่ไม่ชอบใจเอาซะเลยอะแต่ว่า เนี่ยแหละนะ มันให้ข้อคิดมาได้อย่างหนึ่งเลยอะเวลา เป็นสิ่งสำคัญนะทุกคน คิดจะทำอะไรก็ ทำเลยนะ ถ้ามีโอกาส อย่าได้รีรอ จนเวลามันผ่านไปแล้วโอกาสมันได้หายไปค่ะ เหมือนกับที่หลงลืม น้องตาเหลืองไว้ จนมันครบสี่ร้อยวัน เลยกระทั่งวันเกิดน้อง เลยจนกระทั่ง ลุง ที่มาตักน้ำ กลายเป็นกระดูกไปแล้ว ก็ จบแล้วนะสำหรับคลิปนี้ สำหรับซีรีส์นี้ ขอบคุณที่ยังคงติดตามน้องตาเหลืองกันอยู่นะในเกม The Longing นี้ ขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามารับชม ขอบคุณผู้ติดตามหน้าเก่าหน้าใหม่ทุกคนและคนที่ผ่านเข้ามาดูด้วยนะ ขอบคุณมากเลย ก็สำหรับคลิปนี้ ขอลาไปเพียงเท่านี้ ไปจ้า